กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักและคิดฮอดตลอดเวลา โลกของเผิ่งเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ ป่นปลา อ่อมซี้น ลวกผักบักอย่างหลายเลยมื้อนี้ ผักคันจอง ผักกะจ้อน ต้มเห็ด บักถั่วพู ข้าวเหม่าก็มี ข้าวปาดข้าวโพดก็มี พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กินข้าวแซ่บๆ นอนหลับๆ ขับถ่ายสะดวก ฮวกไปไสพ้อแต่เงิน เดินไปไสพ้อแต่ทอง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่เผิ่งนี่เด้อครับ ตื่นขึ้นก็ออกเด้อพี่น้อง ออกเด้อ ตื่นขึ้นต้องออก ออกกำลังกาย น้ำผักผลไม้ปั่นมาครับมา <coughs> บ่แซ่บดอก แนวแซ่บผู้เฒ่าก็แม่นหวาน <laughs> ลวกผักคันจองเนี่ย ป่นปลาทู ผู้ใดมักกินผัก อยู่นำกันได้อยู่กับพ่อใหญ่เผิ่ง <laughs> มักกินผัก มักออกกำลังกาย มักยืมเงิน <laughs> ถ้าผู้ใดไปทางขอนแก่น ไปทางพุ้นก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมไปยามเด้อ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น <coughs> ตำบลบริบูรณ์ บ้านผาน้ำเที่ยง บ้านมีแต่ภูเขา <coughs> ขมดีแท้อ่อมเนี่ย